ไถบ่ทันแล้วอยู่ครับ ฝนมาอีกแล้วครับ คุณครับ มืดมากแล้วครับ โอ้ย งานเข้าอีกแล้ว นี่ก็ลมอยู่ครับ เหลืออยู่ประมาณ สองสามไร่นะครับก็แล้ว ทั้งคุณไทยแล้วครับ คุณครับ ข้างบนไทยไปแล้วครับเปลี่ยนแล้วครับ แต่ว่าฝนที่ ตั้งมาตั้งหนามาทางนี้ครับ ไปครับ สู่ต่อคือเก่าแล้วครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ให้นึงครับก็แล้วแล้ว ฝนมามืดเลยครับ ตอนนี้รู้สึกว่า จะมาแห้ง ต่อไปครับสู่ต่อคือเก่าแล้วครับ ฝนมาแห้งแล้วครับ ไถใส่ฝนเลยครับ ได้บอกฝนตก ตกกระไทยเก่าแล้วครับ